สำหรับ บุตรหลาน ผู้ปกครองนะครับที่เรียนออนไลน์นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่อง การเขียนบนหน้าจอนะครับเช่น เวลา คุณครูให้ส่งการบ้านนะครับก็อาจจะมีการเขียนบนหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดว่าการเขียนด้วยนิ้วนะครับมันลำบากนะครับก็อาจจะทำ ปากกาขึ้นมานะครับก็เอาปากกาเก่าๆมานะครับแล้วก็ มาห่อด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับที่ใช้กัน ในครัวนะครับที่ใช้ปิ้งปลาในครัวนะครับก็เอามาห่อปากกานะครับนี่ฮะห่อธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ไม่ชัดนะครับ อันนี้ฮะ ห่อธรรมดานะครับห่อ หลักการก็คือว่า ให้มือเรานะครับ โดนกับอลูมิเนียมฟอยล์นะครับแล้วก็ ไปเขียนหน้าจอนะครับผมลองเขียนดูนะครับ เนี่ย ก็มันจะทำให้เด็กๆนะครับเขียนได้ง่ายขึ้นนะครับผม การที่ เขียนด้วยนิ้วบางทีมันเขียนยากนะครับเด็กๆก็อาจจะไม่ชอบนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่า เขียนด้วยปากกาเนี่ยมันจะเขียนได้ดีกว่านะครับ จะเอาปากกาก็ได้ดินสอก็ได้นะครับมาห่อด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับแบบนี้นะครับอลูมิเนียมฟอยล์ ที่ใช้กันในครัวนะครับที่ใช้ปิ้งปลานะครับผม ประมาณนี้นะครับผม